ทาง True นะครับก็ได้แจ้งไปทางตลาดหลักทรัพย์ครับเรื่องของการควบรวม DTAC ครับเคาะชื่อใหม่พร้อมกำหนดวันประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นนะครับรวมสองบริษัทในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี หกหก นี้นะครับโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับก็ได้เปิดเผยว่าบริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะครับได้แจ้งว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทนะครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้พิจารณาเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการควบรวมบริษัทระหว่างบริษัท True นะครับกับบริษัท Total Access Communication หรือว่า DTAC นะครับได้กำหนดให้มีการประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นร่วมกันระหว่าง True และ DTAC ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยจะมีการเสนอต่อที่ประชุมใหญ่ได้แก่การเสนอชื่อบริษัทใหม่ก็คือจะใช้บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะครับสำหรับทุนของบริษัทใหม่อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยแปด ล้านกับอีก สี่แสนสามพันสองร้อยสี่ บาทฮะ
ครับก็คือหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันล้านนั่นแหละเอาคร่าวๆนะฮะ
เออ ใช่ฮะกลมๆนะฮะบอกว่าเท่ากับทุนชำระแล้วทั้งหมดของ True และ DTAC รวมกันครับโดยแบ่งออกเป็นหุ้นสามัญจำนวนทั้งสิ้นกว่า สามหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านหุ้นครับ
ครับ
มีมูลค่าที่ตราเอาไว้หรือว่าราคาพาใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ่าหุ้นละ สี่ บาทนะครับซึ่งจะจัดสรรให้แก่ผู้ถือหุ้นของ True และ DTAC ที่มีชื่อปรากฏอยู่ในสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นของบริษัทและผู้ถือหุ้นของ DTAC ด้วยณวันปิดสมุดทะเบียนพักการโอนหุ้นเพื่อรวบรวมรายชื่อผู้ถือหุ้นมีสิทธิ์ได้รับการจัดสรรหุ้นของบริษัทใหม่นะหรือว่า Book Closing Date ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนอกจากนี้ครับรายชื่อคณะกรรมการของบริษัทใหม่เช่นนายสุภชัยเจรวนนท์นายเจอร์เกนคริสเตียนอาเรนโรสทริปนะครับศาสตราจารย์พิเศษดรกิตติพงศ์กิติยารักษ์นะครับเป็นกรรมการอิสระครับ